กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกระผมนายรวี เล็กอุทัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์เขต3พรรคเพื่อไทยครับ ขอสไลด์ขึ้นด้วยนะครับ ผมขอมีส่วนร่วมครับในการอภิปรายในญัตติเรื่องของราคาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำครั้งนี้ด้วยนะครับเนื่องจากตามที่เพื่อนสมาชิกทุกท่านครับได้อภิปรายแสดงให้เห็นถึงสถานการณ์ความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศ ผมก็มีตัวเลขครับที่เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงปัญหาด้านราคาสินค้าเกษตรที่ส่งผลกระทบต่อรายได้ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไทยเป็นอย่างมากสไลด์ถัดไปเลยครับ โดยในช่วงต้นปีครับ 2564 จนถึงเดือนกรกฎาคมปี 2566 ที่ผ่านมา ดัชนี 3 ตัวได้แก่ดัชนีผลผลิตดัชนีราคาและดัชนีรายได้เกษตรกร นั้นมีความผันผวนมาโดยตลอดครับท่านประธาน และตั้งแต่ต้นปี 2566 ที่ผ่านมาราคาผลผลิตซึ่งเป็นแท่งสีเหลืองนะครับและรายได้ของเกษตรกรซึ่งเป็นเส้นสีแดงนั้นมีแนวโน้มที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2566 ที่ผ่านมา ดัชนีผลผลิตทางการเกษตรครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.69% ขณะที่ดัชนีราคาสินค้าเกษตรปรับตัวลดลงอยู่ที่ 3.69% ส่งผลให้ดัชนีรายได้ของเกษตรกรลดลง 1.1% เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนหน้า ซึ่งจากการเปลี่ยนแปลงของดัชนีทั้ง3ตัวนี้ครับทำให้เห็นถึงความน่ากังวลต่อปัญหาความเดือดร้อนด้านราคาผลผลิตและรายได้ของพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมาก ท่านประธานครับ ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นสำหรับการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำนั้น ผมเห็นว่าเราควรจะต้องมีการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าอย่างเป็นระบบ มีความต่อเนื่องและมีการกำหนดทิศทางที่มีความชัดเจนครับ เพื่อไม่ให้เกิดความผันผวนทางด้านราคาแล้วรัฐต้องมาคอยแก้ไขด้วยการอุดหนุนหรือชดเชยราคาเหมือนเช่นในอดีตที่ผ่านมา ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ สำหรับจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีภาคการเกษตรมีความสำคัญเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันและเป็นภาคการผลิตหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดมาโดยตลอด โดยข้อมูลพื้นฐานของอุตรดิตถ์ครับมีพื้นที่การเกษตรกว่า 1.68 ล้านไร่หรือคิดเป็นประมาณ 34% ซึ่งก็สอดคล้องกับโครงสร้างทางเศรษฐกิจของจังหวัดที่อยู่ในภาคเกษตรเป็นหลักถึง 31% และอยู่ในภาคของการเพาะปลูกกว่า 79% ครับ ในอดีตที่ผ่านมาครับจนถึงปัจจุบันพี่น้องเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นต่างก็เจอกับปัญหาราคาสินค้าทางการเกษตรตกต่ำเช่นเดียวกัน อย่างเช่นนะครับ ท่านสสวารุตศิริวัฒน์นะครับที่อยู่ข้างๆผมนี้ขออนุญาตพาดพิงท่านครับได้เล่าให้ผมฟังว่ายางพาราก้นถ้วยในอำเภอบ้านโคกเขตของท่านนั้นก็เคยตกต่ำครับถึง5กิโลต่อ100บาทมาแล้ว ถึงแม้ครับว่าณขณะนี้ปัจจุบันราคาสินค้าเกษตรบางตัวจะมีการขยับปรับขึ้นมาบ้างแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่ดีมากนะครับ เนื่องจากปัญหาสินค้า shortage หรือสินค้าขาดตลาด จากผลของภาวะโลกร้อนและเอลนีโญ แต่มีสินค้าเกษตรตัวหนึ่งครับที่ผมอยากจะขอพูดถึงเนื่องจากในอดีตนั้นเป็นสินค้าหลักประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ จนถึงขั้นมีชื่ออยู่ในคำขวัญประจำจังหวัดครับนั่นคือเหล็กน้ำพีลือเรื่องเมืองลางสาดหวานบ้านพระยาพิชัยดาบหักและถิ่นสักใหญ่ของโลก ใช่ครับผมจะขอพูดถึงลางสาดครับเพราะลางสาดนั้นในขณะนี้กำลังจะกลายเป็นผลไม้ที่ถูกลืม เนื่องจากคนหันไปบริโภคลองกองแทนรวมถึงเกษตรกรเองก็หันไปปลูกผลไม้เศรษฐกิจที่ให้ผลตอบแทนที่ดีมากกว่าอย่างทุเรียนหลงหลินลับแลเช่นเดียวกัน ขอสไลด์ถัดไปครับ ในปัจจุบันครับลางสาดนั้นมีพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกราว 5,200 คนเนื้อที่เพาะปลูกสามารถเก็บเกี่ยวได้ประมาณ 8,600 ไร่ และจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณ 4,300 ตัน แต่ในส่วนของราคาเฉลี่ยของลางสาดนั้นที่ผ่านมาในอดีตครับจะอยู่ที่เพียงแค่10 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น ซึ่งในอดีตครับมีราคาตกต่ำถึงขนาด5 บาทต่อกิโลกรัมมาแล้ว ซึ่งในยุคนั้นครับท่านสสกฤษณาศรีหลักษ์และสสธนุศักดิ์เล็กอุทัยต้องขออภัยที่เอ่ยนามท่านนะครับ ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับต้องช่วยกันรับซื้อลางสาดจากเกษตรกรเพื่อระบายสินค้าและช่วยให้เกษตรกรชาวสวนมีรายได้ไปจุนเจือครอบครัว จากปัญหาดังกล่าวครับท่านประธานจึงทำให้เกษตรกรมีแนวโน้มที่จะเลิกปลูกลางสาดทั้งที่เคยเป็นผลไม้เศรษฐกิจของอุตรดิตถ์ ขอสไลด์ถัดไปครับ ผมจึงมองครับว่าปัญหาราคาสินค้าเกษตรนั้นควรจะต้องได้รับการแก้ไขครับโดยมีแรงสนับสนุนทั้งจากภาครัฐและกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เองด้วยเพื่อให้เกิดเสถียรภาพทางด้านราคาและก่อให้เกิดรายได้ต่อเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง โดยผมมีข้อเสนอดังนี้ครับนั่นก็คือข้อแรกในการเพิ่มศักยภาพในการผลิตและปรับปรุงพันธุกรรมโดยมุ่งเน้นการเพิ่มคุณภาพและมูลค่าให้กับตัวสินค้าเกษตรเพื่อให้เกษตรกรครับมีรายได้ที่ดีมากยิ่งขึ้นเช่นการให้รับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI เหมือนทุเรียนหลงหลินลับแลและสับปะรดห้วยมุ่นของอุตรดิตถ์ครับ หรือการปรับปรุงสายพันธุ์เช่นข้าวครับเพื่อให้ทนต่อโรคและต้านทานต่อแมลงและได้ผลผลิตต่อไร่มากยิ่งขึ้นรวมถึงการใช้เทคนิคปรับปรุงสายพันธุ์เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นเช่นการตัดต้นลางสาดและต่อยอดกับกิ่งลองกองครับ หรือที่เราเรียกกันว่าลางกอง อย่างที่2ครับการผลักดันสถาบันเกษตรกรสู่อุตสาหกรรมและภาคบริการเช่นการวิจัยและพัฒนาแปรรูปสินค้าเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าและเพิ่มช่องทางตลาดให้กับสินค้าของเกษตรครับรวมถึงการเพิ่มภาคบริการและการท่องเที่ยวของสวนผลไม้เพื่อสร้างการรับรู้และเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ 3ครับการพัฒนาระบบชลประทานและบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยให้ได้ปริมาณและคุณภาพของผลผลิตตามที่ต้องการครับ และ4ครับการเชื่อมโยงทางการตลาดและการขนส่งโดยภาครัฐครับควรเข้ามามีส่วนช่วยในการหาตลาดใหม่ๆเพื่อรองรับการผลิตโดยในส่วนของตลาดต่างประเทศครับอาจจะมีการทำเขตการค้าเสรีหรือ Free Trade Agreement หรือ FTA เพื่อยกเว้นภาษีหรือการตั้งมาตรการกีดกันทางการค้า Trade Barrier เพื่อป้องกันสินค้าจากต่างประเทศครับที่มีความคล้ายคลึงกันเข้ามาตีตลาดในไทย รวมถึงครับควรมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งเช่นถนนหนทางต่างๆรถไฟรางคู่และรถไฟความเร็วสูงเพื่อเป็นการช่วยเปิดโอกาสให้แก่ตลาดสินค้าเกษตรของไทยรวมถึงเป็นการช่วยลดต้นทุนในการขนส่งอีกด้วยครับ จากทั้งหมดที่กล่าวมาครับผมเชื่อว่าทางรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะมีแผนหรือโครงการลักษณะนี้อยู่แล้วซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะมีการดำเนินพัฒนาต่อยอดมากยิ่งขึ้นต่อไป และเพื่อให้การแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรรวมถึงเป็นการยกระดับสินค้าเกษตรของไทยให้มีคุณภาพและมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นเพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกครับ สุดท้ายนี้ครับท่านประธานขณะนี้เป็นฤดูของลังสาดและลองกองซึ่งเป็นของดีของจังหวัดอุตรดิตถ์ครับซึ่งผมก็มีลังสาดของจังหวัดอุตรดิตถ์มาด้วยครับ ซึ่งในการที่จังหวัดอุตรดิตถ์นั้นจะมีการจัดงานเทศกาลลังสาดลองกองหวานของอุตรดิตถ์เป็นประจำทุกปีครับโดยจะปีนี้จะมีวันที่ 15-24 กันยายนก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับรวมถึงพ่อแม่พี่น้องทางบ้านไปเที่ยวงานและชิมของดีที่จังหวัดอุตรดิตถ์กันได้เลยนะครับขอบพระคุณมากครับ